สวัสดีค่ะเพื่อนนะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูจานด่วนเนาะง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะนี่ค่ะ กระทะกับน้ำมันก็ขาดกันไม่ได้อีกครั้งนะคะ คือพอลล่านะคะเพื่อน <laughs> วันนี้พอลล่าจะมาทำผัด ไก่นะคะ ผัดพริกแกงแกงเขียวหวานไก่ค่ะเพื่อนนะคะ เมนูจานเดียวง่ายๆสไตล์พอลล่าเพื่อนนะคะ วันนี้อยากกินอะไรที่มันง่ายๆไม่ยากอะค่ะนะคะ สำเร็จรูปค่ะนี่ค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปนะคะเพื่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ มันก็เผ็ดนิดนึงเลยค่ะ เครื่องแกงค่ะนะคะ พอล่าไม่ทานเผ็ดก็อาจจะไม่เผ็ดมากนะคะเพื่อน ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเนื้อไก่นะคะเพื่อน อันนี้เนื้อไก่กับเนื้อไก่สำเร็จรูปนะคะ เขาสับเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนะคะ พอล่าล้างน้ำจนขาว <laughs> นะก็ไฟแรงนิดนึงนะคะ ก็เอาไก่ลงไปผัดค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกเนาะ พอล่าก็จะใส่เครื่องเคียงลงไปนิดนึง ก็จะมีแคปซิคัมเนาะ แล้วก็มีสโนว์พีนะคะนะคะก็ถั่วลันเตานะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ซอสมิกกี้นิดนึงค่ะ น้ำตาลนะคะ คนอร์ค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ เติมอ่านมคาร์เนชั่นนะคะ แทนกะทินิดนึงนะคะ ตอนนี้อ่าไก่สุกผักสุกพลาก็จะใส่อ่า ใบมะกรูดซอยนะเพื่อน ใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เรียบร้อยเลยเพื่อนเดี๋ยวพอลล่าไปจัดจานเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะเพื่อนค่ะ ค่ะเพื่อนอ่าเมนูอ่าไก่ผัดพริกแกงเขียวหวานง่ายๆสไตล์พอลล่านะอาหารจานด่วนค่ะเพื่อนนะคะกับข้าวไรเบอรี่เนาะนะคะเนี่ยข้าววิตามินนะเพื่อนนะเสิร์ฟพร้อมกันนะทานร้อนๆเลยค่ะเพื่อนนะคะวันนี้พอลล่าไม่ทานให้เพื่อนเห็นนะคะวันนี้นะคะขอทานเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะเพื่อนนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พอลล่าในการทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้พอลล่ามีเสมอมาเลยนะคะเดี๋ยวพอลล่าก็จะตามไปเยี่ยมเพื่อนทยอยไปนะคะใจเย็นๆนะคะเพื่อนนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ